สว่านกระแทกจากแบรนด์ DeWalt นะครับ ตัวนี้เป็นแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ Max นะครับ แล้วก็ในเซตนี้ก็จะมีตัวกล่อง Hard Case เป็นคล้ายๆ T-Stack มาด้วย มีตัวสว่านพร้อมกับชุดดอกเจาะแถมมา บวกกับ charger นะครับ ตัวนี้เป็น charger ที่สามารถจะชาร์จได้ทั้ง สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ด้วยนะครับ ชาร์จ Flex Volt กับ Power Stack ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ชาร์จ ยี่สิบ สิบแปด แล้วก็ สิบสอง ได้แน่นอน แถมแบตเตอรี่จำนวน สอง ก้อนนะครับ สอง เซลล์ด้วยกัน ซึ่งแต่ละก้อนจะมีความจุอยู่ที่ สองจุดศูนย์ แอมป์อาว นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์นั่นแหละ ชื่อแพ็กเกจคือ ดี ซี ดี เจ็ดศูนย์หก ดี สอง เอ นะครับ บางคนอาจจะไปซื้อตัวที่เป็น DCD เจ็ดศูนย์หก เอ็น ถ้าเป็นลงท้ายด้วย N ของ DeWalt เนี่ยจะเป็นตัวเปล่า ก็คือมีแต่ตัวอุปกรณ์ ไม่มีแบต ไม่มีแท่นชาร์จ ไม่มีอุปกรณ์อื่นเลย แต่ถ้ามาเป็นแบบ ดี สอง เอ ดี สาม เอ อะไรของเขานะครับ รหัสยาวๆ ก็จะเป็นตัวกล่องนะครับ พร้อมกับตัวอุปกรณ์ชาร์จ หรือว่าแบตเตอรี่ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือจะมีมากกว่าแค่ตัวอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ กล่องเป็นกล่อง hard case ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีตัวเดือยล็อกนะครับสำหรับล็อกกับกล่องอื่น คล้ายๆเป็น T-stack นะครับ ก็ทำให้สามารถจะแพ็คแล้วก็ยกไปได้พร้อมกันเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลคร่าวๆนะครับ ว่ามีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ส่วนรอบนะครับ ต่อนาทีก็จะมีด้วยกันหลายรอบเลยตั้งแต่ ศูนย์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ รอบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บี พี เอ็ม นี่คืออ่าก็คือกระแทกนะอัตราการกระแทก แล้วก็อีกอันนึงคือ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บี พี เอ็ม นะครับ ก็คือเป็นโหมดกระแทกนั่นเองเนาะ ส่วน สองร้อยห้าสิบ UWO นี้นะครับ ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวผมรู้ผมค่อยมาบอกอีกทีนะครับ แล้วก็แรงบิดตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร สามารถใช้ขันเจาะไขทั้งแบบธรรมดาแบบกระแทกได้ หัวชักหรือว่าหัวหนีบดอกนะครับ หนีบได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร จนถึง สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเซนหนึ่ง น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าหก กิโลนะครับ ตัวเปล่า อ่ะ กล่องก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ นะครับ ถ้าลองพลิกด้านนี้มาเนี่ย เราจะเห็นรหัสเขาชัดขึ้นนะครับ ว่าเป็น DCD เจ็ดศูนย์หก นะครับ ถ้าเป็น N คือตัวเปล่า ไม่มีกล่อง มีแค่กล่องกระดาษมากับตัวอุปกรณ์ ไม่มีแท่นชาร์จ ไม่มีอะไรเลย แต่ตัวนี้จะมี ดี สอง เอ ก็คือมีแบตเตอรี่แถมมาด้วยนะครับ Hammer Drill Driver นะครับ เจาะกระแทกได้ด้วย สิบสอง โวลต์ Max นี้เป็นขนาดจับดอกนะครับ สิบ มิลใหญ่สุด การกระแทกนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครั้งนะครับ มีรหัสอะไรประกัน สาม ปีจากศูนย์ ตัวนี้ผมซื้อจาก Global Global House นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆจะซื้อกันก็ตามลิงก์ไปก็ได้ อาจจะไปซื้อที่ Global House เองหรือว่าจากที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องออกมาดูนะครับ มี name plate ตรงนี้ มีแท็กของชื่อรุ่นตรงนี้ด้วยนะครับ เออกล่องก็แน่นหนามาก เปิดกล่องมาข้างในเจออะไรบ้าง แน่นอนก็จะมีมีบิล มีคู่มือมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกล่องจะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ ที่ผมบอกไว้ตะกี้ก็คือก้อนหนึ่งจะเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ย สอง แอมป์ นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์เนาะแบบ สิบสอง โวลต์ ตัวตัว สองจุดศูนย์ จะมีตัว test แบตเตอรี่นะครับ เวลากดลงไปก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ ทั้ง สอง ก้อนนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่เลย แล้วก็ DeWalt เองเนี่ยเขาจะมีปีผลิตกับเดือนผลิตด้วยนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเราใช้ไป สิบ ปีคือปี สองพันสามสิบสี่ ก็จะได้รู้ไปว่าแบตมันเสื่อมแล้วนะ มันนานแล้ว ส่วน สิบเอ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นสัปดาห์ผลิตนะครับ คือสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด จนถึงสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ของปีนั้น ก็เอาเป็นว่าดูเป็นปีก็ได้เดือนไม่ต้องไปดูมันนะครับ นี่ก็คือ สองพันยี่สิบสี่ คือของปีที่แล้ว เพราะว่าผมถ่ายรีวิวคลิปนี้ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ แบตเตอรี่ก็ให้มา สอง ก้อนแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะมีซ็อกเก็ตที่วางไว้ เนี่ยวางตรงนี้ได้ มีตัว charger นะครับ ตัวนี้เป็น charger แบบพกพา เพราะว่ามันมีขนาดที่เล็กนะครับ สามารถจะชาร์จได้ทั้ง สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบ โวลต์ลิเธียมนะครับ ก็คืออันเดียวชาร์จได้ทั้งสองเลย ส่วนความเร็วในการชาร์จเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจ่ายไฟ กี่แอมป์นะครับ ลองดูสเปคข้างๆ ข้างหลังดูก่อนละกันเนาะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน นี่ก็มีปีผลิต สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สเปคทางอิเล็กทรอนิกส์ บอกว่าไฟเข้า สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่ นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ที่ ศูนย์จุดเก้า เอ ปล่อยกระแสออกนะครับ อยู่ที่ สอง เอ นะครับ ยี่สิบสอง โวลต์ หรือ สี่สิบสี่ วัตต์ วัตต์แอมป์นะครับ ก็พูดง่ายๆคือถ้าเกิดชาร์จ ไอ้ สองพัน หรือว่า สอง แอมป์เนี้ยนะครับ ที่ปล่อยด้วย สอง เอ เนี่ยก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วนะครับ เวลาเสียบชาร์จจะมีไฟแดงกระพริบตรงนี้ เต็มแล้วก็จะเป็นแดงนิ่งนะครับ ก็เป็นสายปลั๊กพกง่ายดีเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีดอกเจาะมาให้อีกเซตหนึ่ง อันนี้เป็นดอกเจาะ สิบหก อันนะครับ เออ ก็ให้มาเยอะอยู่นะเนี่ย นะครับ สไลด์เปิดออกมาดูดิเป็นไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า อ๋อเขารัด cable tie มานะครับ ก็จะมีดอกเจาะอะไรบ้างมาดูด้านหลัง เขาบอกว่ามีดอกเคลือบไทเทเนียมสีทองนะครับ สามารถจะเจาะได้ทั้งเหล็ก แล้วก็ไม้ อันนี้เจาะปูนนะครับ เป็นสีเทา แล้วก็มีหัวบิด พี แซด Posi Drive หนึ่ง นะครับ คูณ สอง อัน Posi Drive สอง คูณ สาม แล้วก็ Posi Drive สาม คูณ สอง นะครับ ขนาด ยี่สิบห้า มอมอ แล้วก็จะมีซ็อกเก็ตสำหรับจับดอกเป็น Extend ยื่นออกไป แถมมานะครับ ก็คุ้มดีนะ ส่วนราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยใน Global House ขายอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับ แต่ผมได้โปรลดมาด้วยก็ ไม่ถึง ห้าพัน ประมาณ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน ปลายๆได้ทั้งหมดนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ เพราะว่ามันใหญ่มาก เลยต้องเอาออกมาจากกล่องก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูกันที่เจ้า สว่านตัวนี้นะครับคำจำกัดความของเจ้าตัวนี้คือสว่านกระแทกไร้สายนะครับ ซึ่งจุดเด่นเขาคือใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ซึ่งทำให้ตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวของมิติของตัวสว่านเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่า สิบแปด โวลต์ หรือ ยี่สิบ โวลต์ นะครับของค่ายเดียวกันนะครับ น้ำหนักเบาลง หน้าสั้นลงตัวเล็กลง ด้ามบางลงทำให้คล่องตัวขึ้น ซึ่งเหมาะกับงาน ดี ไอ วาย ในบ้าน หรือว่าจะเป็นงานสำหรับ fitting furniture งานไม้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเจาะเหล็ก เจาะปูนเป็นหลักเนี่ย ผมว่าแนะนำให้ไปตัวใหญ่กว่านี้ อย่างเช่น แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก พวกเนี้ยนะครับ DCD แปดศูนย์หก หรือจะไปใหญ่กว่านั้นเลยก็ได้พวก เก้าเก้าแปด เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวถ้าอนาคตถ้ามีเดี๋ยวค่อยซื้อมานะมันใหญ่มาก แต่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเล็กแล้ว เป็น entry level ที่ตัวไม่ใหญ่ แล้วก็เป็นรุ่นที่มี impact ด้วยนะครับ กระแทก ซึ่งมันจะมีรุ่นหนึ่งที่คล้ายตัวนี้มากเลยนะ ก็คือรุ่น DCD เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะไม่มีโหมดกระแทกนะครับ เนี่ย DCD เจ็ดศูนย์หก ตัวนี้มีกระแทก มีรูปค้อนตรงนี้ ข้างๆ แต่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีสัญลักษณ์ค้อน แล้วก็โหมดกระแทกมันจะไม่มี เหมือนกับน้ำหนักตัวจะเบากว่าหน่อยนึง แล้วก็หน้าจะสั้นกว่าหน่อยนึง เพราะว่ากลไกกระแทกมันจะมีเป็นกลไกแบบ Impact ข้างในนะครับ อีกทีหนึ่งมันเลยทำให้ตัวของอุปกรณ์เนี่ยใหญ่แล้วก็ยาวกว่าหน่อยนึง น้ำหนักมากกว่านิดนึง ส่วนโครงสร้างของตัวอุปกรณ์หลักๆ แล้วก็จะประกอบไปด้วยโลหะ แล้วก็ glass filled nylon นะครับ ซึ่งบริเวณชักหรือว่าตัวหนีบดอกนะครับจะเป็นโลหะนะ บริเวณตรงนี้สีดำทั้งหมดเลย เป็นโลหะ แล้วก็หัวชักเนี้ยจะขยายได้กว้างสุดอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรหรือ สิบ มิลนะครับ ก็คือจับดอกขนาด สิบ มิลได้นะ แต่ถ้าดอก สิบสาม มิล สิบหก มิลเนี่ยใส่ไม่ลงเลยใหญ่นะครับ ก็เป็นหัวโลหะทั้งหมดเลย สีดำแบบนี้ ก็เวลาเจาะอะไรพวกนี้มันก็ต้องทนแรงกระแทกแรงหมุนนะครับ แล้วเวลาเราหมุนเราก็สามารถจะบิดให้มันหนีบดอกแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมค่อยใส่ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ บริเวณตัวกลไกการหมุนเลือกโหมดนะครับ จะเป็นพลาสติก glass filled nylon สีดำพร้อมกับลายกันลื่นนะครับ เป็นร่องกว้างๆ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถจะบิดหมุนเลือกได้ มีลูกศรเล็กๆชี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่ง ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นโหมดฟรีหรือ percussion นะครับ ก็คือถ้าเราใช้สกรูที่มีความหนืดเยอะนะครับ มันจะฟรีเร็วมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดแบบหนืดไม่เยอะเราก็เลื่อนไปเป็นสอง ซึ่งตัวเลขเนี่ยจะบอกเฉพาะเลขคี่นะครับ ก็คือหนึ่ง แล้วก็สองไม่มีเลขนะครับ แล้วก็ไปสาม ห้า เจ็ด วนไปเรื่อยๆเลยจนถึงระดับสูงสุดที่มีนะครับ ก็คือ สิบห้า นะครับ เป็นระดับเลขที่เราตั้งได้นะครับ เลยจาก สิบห้า ไปอีก ก็จะเป็นโหมดเจาะ ซึ่งเลขหนึ่งจนถึง สิบห้า นี้จะเป็นโหมดไขหรือว่าโหมดขันนะครับสำหรับใส่กับดอกไขควงนะครับ เพื่อขันสกรูขันน็อต แต่ข้อดีกับข้อด้อยของตัวสว่านนี้นะครับ ข้อดีของมันคือชักมันเนี่ยมันสามารถจะจับดอกได้นิ่ง เพราะมันใช้วิธีหนีบเนาะไม่เหมือนซ็อกเก็ตของตัวไขควงไฟฟ้า ซึ่งเสียบเข้าไปเป็นหกเหลี่ยมนะครับ มันก็หนีบนิ่งกว่าเวลาหมุนมันก็เสถียรกว่า แต่ว่าข้อด้อยของสว่านไฟฟ้าเมื่อเราไปไขก็มีนะครับ เพราะว่าระยะช่วงตรงนี้มันยาวนะครับ มันเลยทำให้ stabilize ตัวดอกเนี่ยเวลาขันเนี่ยยากกว่าไขควงนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสว่านเหมาะสำหรับเจาะมากกว่าไข แต่ถามว่าไขได้ไหมก็ได้นะครับ เพราะมี percussion มาให้ถึง สิบห้า ระดับเลย ค่อนข้างละเอียดเลย ถัดมาเมื่อหมุน mark มาตรงนี้จะเป็นโหมดเจาะเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่มีการหมุนฟรีของตัวเฟืองภายในนะครับ เจาะอย่างเดียวเจาะปกติเลย แล้วก็ถ้าต้องการกระแทกด้วยก็คือหมุนมาที่รูปค้อนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเจาะบวกกับการ Impact หรือการฟาดกระแทกเข้าไปด้วยนะครับสำหรับเจาะปูนนะครับ หรือเจาะทำลายอะไรพวกนี้ก็ใช้โหมดนี้ได้ แต่เจาะทั่วไปก็จะใช้โหมดสว่านธรรมดา ส่วนการขันไขทั่วไปก็จะใช้โหมดเลขธรรมดาตามนี้ บริเวณด้านบนจะมี speed หรือว่าเป็นการเลือกความเร็วช่วงนะครับตั้งแต่ศูนย์จนถึงระดับไม่เร็วมาก แล้วก็ศูนย์จนถึงระดับเร็วสุด ก็คือเหมือนเป็นบางคนเรียกว่าเกียร์นะครับ เกียร์เกียร์โหมดที่หนึ่ง เกียร์โหมดที่สอง ซึ่งเราเลือกโหมดอะไรเราก็เพียงแต่ดันขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ซึ่งอันนี้ดันถอยหลังเห็นเลขหนึ่งก็คือโหมดหนึ่ง ดันขึ้นแบบนี้ก็คือโหมดที่สอง ก็คือจะมี speed ที่สูงขึ้นมากนะครับ แล้วก็ตัวของ housing นะครับจะเป็นสีเหลืองทำด้วย glass fill nylon หรือว่าไนลอนเสริมใยแก้ว พร้อมกับสัญลักษณ์ สิบสอง volt brushless นะครับ brush ก็คือแปรง less ก็คือไม่มีไม่มีแปรงก็คือเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเอง ซึ่งข้อดีของ brushless เนี่ยมันก็จะมีข้อดีเยอะก็คือ จ่ายพลังงานได้สม่ำเสมอ นะครับ ประหยัดพลังงานจากแบตเตอรี่ ความร้อนน้อยนะครับ อายุการใช้งานยาวนาน แล้วก็มีกำลังที่สูงเมื่อเทียบกับขนาด บริเวณด้านข้างจะเห็นว่ามีรูระบายอากาศอยู่เยอะมาก แล้วก็ท้ายเนี่ย ก็จะมี bumper ซึ่งส่วนสีดำที่เห็นนี้จะเป็นยางกันกระแทกนะครับ ทั้งหมดเวลาตกกระแทกหรือว่าเวลาวางเนี่ย โอกาสที่เครื่องมันจะแตกก็น้อยลงด้วย แล้วก็ plate ด้านท้ายก็จะบอกเป็น brushless motor อีกทีหนึ่งนะครับ บอกด้านข้างตรงนี้ บอกด้านหลังตรงนี้ แล้วแถมจะบอกตรงนี้อีกนะครับ กลัวเขาไม่รู้เรื่องไงว่าเป็น brushless motor นะที่ด้ามก็มีบอกด้วย ส่วนของ grip แล้วก็ ergonomic ของสว่านหรือว่าไขควงไร้สายหรือว่าอุปกรณ์ของ DeWalt เองเนี่ยเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากนะครับ เพราะว่าขนาดของ grip นะครับรวมถึงความสะดวกสบายในการจับถือเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้น่าประทับใจสุดๆเลยนะครับสำหรับคนที่มือเล็ก ไม่ว่าจะเป็นคนที่มือเล็กนิ้วสั้นสำหรับเด็กๆวัยรุ่นที่เริ่มทำงาน ดี ไอ วาย รวมถึงคุณผู้หญิงเองเนี่ยน่าจะชื่นชอบแล้วก็รู้สึกดีกับ grip ของ DeWalt เพราะว่าเขาออกแบบตาม ergonomic มากๆนะครับ จะมีลายกันลื่นที่เป็นหลุมตรงนี้ซึ่งออกแบบมาเวลาเราจับบางที ตรงนี้นะครับมันจะไปชนกับด้านบน ถ้าเกิดทำบานออกมามาก หรือว่าแข็งเนี่ย เวลาใช้งานนานๆเนี่ยมันสั่นมันกระแทกเนี่ยการสั่นกระแทกมันอาจจะทำให้ผิวตรงนี้ถลอกได้เลย ซึ่ง มันจะเจอนะครับในงานบางอย่างเนี่ยเวลาใช้งานแล้วเราลืมนะครับเราเพลินไม่ใส่ถุงมือเนี่ยอาจจะบาดเจ็บหรือว่าเกิด ความรำคาญในการใช้งานได้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังของ grip เนี่ยจะมีการปาดเว้าลงแล้วก็ป่องบริเวณตรงนี้ทำให้เวลาจับใน grip เนี่ยรู้สึกว่าแม้ว่าตัวสว่านเนี่ยจะมีด้ามความยาวไม่มากเหมือนกับ สิบแปด หรือ ยี่สิบ โวลต์ แต่ตัว grip เองก็มีพื้นที่มากพอที่จะเลื่อนมือขึ้นหรือว่าลงตามความต้องการของผู้ใช้งาน แล้วก็ลายกันลื่นบริเวณด้านล่างเวลาเราพักนิ้วนะครับในการ control เล็งพวกนี้ก็ทำได้ดีด้วยทั้งซ้ายมือและขวามือ ส่วนปุ่มสีดำที่เห็นตรงนี้จะเป็นปุ่ม Safety แล้วก็การเลือกทิศทางหมุนของตัวมอเตอร์นะครับ ซึ่งเวลาเราดันตัว Safety ขวางแบบนี้นะครับ ปุ่ม Trigger หรือว่าไกเนี่ยจะกดไม่ได้นะครับ ไม่ทำงานมันล็อกเลย แต่ถ้าเราดันไปสุดแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการหมุนออกนะครับ ส่วนการดันมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ก็จะเป็นการหมุนเข้าก็คือเป็นการไขเข้า แล้วก็เป็นการคลายออกนะครับสำหรับสกรูหรือว่าดอกสว่านนั่นเอง ซึ่งก็ออกแบบมาได้ง่ายด้วยการใช้นิ้วดันนะครับ นิ้วโป้งดันแบบนี้ หรือว่าใช้นิ้วชี้ดันกลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายดีนะครับ ส่วนของ trigger หรือว่าตัวไกเป็นไกแบบกว้างแล้วก็หน้าเรียบนะครับ ขนาดใหญ่กดง่ายแม้ว่าใส่ถุงมืออยู่ หรือว่าจะใช้มือเปล่าก็ตาม แล้วก็ลายกันลื่นด้านหน้าหรือ strip นะครับ ก็จะเป็นลายแนวนอน ซึ่งทำให้สามารถจะ grip จับได้ถนัด ด้านบนที่เว้าเนี่ยทำให้จับได้ค่อนข้างสูง control ท้ายสว่านได้ดี แล้วก็ตัว grip เองเนี่ยก็ออกแบบมามีลักษณะเป็น contour นะครับ โค้งมน ลายกันลื่นทำออกมาได้ดีมากๆเลย ส่วนบริเวณฐานของตัวด้ามนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นพื้นที่รองรับตัวแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งฐานของ DeWalt เองเนี่ยจะมีการระบุวันแล้วก็ปีผลิตไว้ด้วยนะครับ สัปดาห์และปีดีกว่า สัปดาห์ที่ สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด นะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ปีที่แล้วนี่เอง ส่วน Contact ก็จะเป็น Contact ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออตัวของเครื่องมือเองเนี่ยจะดูแลการผลิตควบคุมโดย Black and Decker นะครับนี้เป็นสาขาเยอรมนีนะครับ Deutschland จี เอ็ม บี เอช นะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์ตัวนี้ผลิตในประเทศจีนนะครับ โดยการควบคุมของบริษัท Black and Decker นะครับ นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลย บริเวณด้านข้างของตัวด้ามตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นจุดที่ผู้ใช้งานจะติดตั้งตัว belt clip หรือว่าคลิปสำหรับเกี่ยวเข็มขัด หรือว่า harness ช่างนะครับ ซึ่งสามารถจะติดตั้งได้ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้จะมีรูสำหรับเหมือนเป็น lanyard หรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันห้อยแบบนั้นได้หรือเปล่านะก็ประมาณนี้ อีกอันหนึ่งที่เกือบจะลืมไปก็คือไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็ก อยู่ตรงฐานเวลากดใช้งานก็จะปล่อยแสงออกมานะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพื่อใช้งานดู ผมเอาตัวแบตเตอรี่แพ็คนะครับกับตัว charger เนี่ยวางเข้าด้วยกันนะครับ ดันเข้าไปแบบนี้สไลด์อย่างนี้เลย ตัวนี้ชาร์จ สิบแปด โวลต์กับ ยี่สิบ โวลต์ได้ด้วยนะ สะดวกมากนะครับ นี่นะครับ คือมันจะเป็นร่องแบบนี้ก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปชึบ ชึบอ่าพอดันเข้าไปปุ๊บ ขนาดชาร์จหรือว่า charging เนี่ยมันจะเป็นสีแดงกระพริบนะครับกระพริบไปเรื่อยๆพอมันเต็มแล้วมันจะเป็นแดงนิ่ง ง่ายเลยนะเป็นแป้นเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ใช้ก็เพียงแต่ดันออก สไลด์ออกมาแค่นี้เองก็ good to go นะครับส่วนตัวแบตเตอรี่นี่มี เช็คนะครับอันนี้คือเป็นหนึ่งเต็มสามก็คือเหลืออยู่น้อยผมว่าน่าจะต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามก็คือสามขีดก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบตสอง แอมป์ แล้วก็ DeWalt สิบสอง โวลต์ เองเนี่ยเขาจะมีแบต หนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ด นี่แหละนะครับที่น้อยกว่านี้แล้วก็จะมี สอง สาม นะครับแล้วก็ไป ห้า เลยมั้งสี่ไม่น่าสี่มีไหมไม่แน่ใจนะครับรู้สึกจะที่ผมมีใช้อยู่จะเป็น หนึ่งจุดห้า สอง แล้วก็สามนะครับห้านี่ผมยังไม่ได้ซื้อแต่อนาคตน่าจะซื้อมานะครับวิธีใส่แบตเตอรี่ก็คือหันตัว ขั้ว contact เนี่ยนะครับเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็นำตัวอุปกรณ์สไลด์เข้าไปโดยกดตัวกระเดื่องตรงนี้ลงนิดหน่อยนะครับไม่แนะนำให้ตบเข้าไปเลยนะเพราะมันอาจจะหักได้แต่ตัวเขี้ยวล็อกแล้วก็ตัว พลาสติกที่นำมาผลิตเนี่ย DeWalt เลือกมาก็คือเป็นคุณภาพสูงเลยกดลงไปหน่อยแล้วดัน นะครับแค่นี้เลยนะจากนั้นการ operate หรือใช้งานก็คือหลังจากที่ตัวอุปกรณ์ถูกใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วเนี่ยปุ่มจะล็อกใช้งานไม่ได้เราก็เพียงแต่ดันนะครับตัวล็อกไปทางซ้ายหรือขวาตามที่เราต้องการนั่นก็คือถ้าเราดันจากขวา มาซ้ายแบบนี้นะครับตัวอุปกรณ์ก็จะหมุนนะครับตามเข็มนาฬิกาคือเข้านั่นเองเนาะ ส่วนถ้าเกิดเราดันจาก ซ้ายไปขวาก็จะเป็นการหมุนออกนะครับย้อนทางนั่นเองหัวชักเองก็สามารถจะ คลาย ความกว้างได้นะครับหรือว่า หนีบให้แคบได้แล้วแต่นะครับแล้วก็เกียร์กับ speed ก็สามารถจะเลือกนะครับด้วยการกดความเร็วควบคุมช้าๆ อันนี้คือเกียร์ที่หนึ่งนะครับถ้าเกียร์สองล่ะ เร็วมากนะครับสำหรับเจาะเหล็กเนี่ยก็ใช้ speed สูงๆได้แล้วก็โหมด Impact โหมดอะไรเองเราก็สามารถจะบิดเลือกได้เลยนะเจาะธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Percussion นะครับ หมุนฟรีเนี่ยผมตั้งไว้ที่สามพอแล้วสมมุติว่าหัวมันติดนะครับ มันจะรูดเนาะแต่ถ้าเกิดต้องการความ สตรองขึ้นอีกก็จับ เนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่ง ปกติถ้าเจาะทั่วไปเนี่ยผมว่าโหมดที่หนึ่งก็พอนะแต่ถ้าต้องการความเร็วอย่างเช่นเจาะเหล็กมันลื่นนะครับก็ใช้โหมดสองได้แรงบิดประมาณห้าสิบกว่านิวตันนะครับเจาะไม้หนาๆลึกๆไม่น่าจะได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ซื้อมาเพื่อใช้งานเป็นอุปกรณ์งานไม้เป็นหลักนะครับคือทำเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้หน้าที่มีความยาวไม่เยอะนะครับก็ทำให้มันคล่องตัวแล้วก็ตัวที่มันไม่หนักมากสามารถจะเข้าพื้นที่แคบๆได้ เดี๋ยวเราลองวัดหัวชักดูนะครับจนถึงท้ายเนี่ยมันเท่าไหร่จริงๆสเปคมันก็มีบอกอยู่นะแต่ผมจะวัดคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆเผื่อตัดสินใจซื้อแล้วกัน ความยาวประมาณ สิบแปดจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ประมาณ เจ็ดจุดสองห้า นิ้ว หรือว่า เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่ นิ้ว รวมชักที่ยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวเราลองเอาดอกมาใส่ดูแล้วกันเนาะ แต่ผมจะเจาะให้ดูดีไหมนะนะ จริงๆคือผมว่าไปดูในนี้ดีกว่านะครับ ใน short video นะครับที่เพื่อนผมใช้ดีกว่านะเขาก็จะเจาะอะไรให้ดูก็ใช้ตัวนี้นะครับ speed ก็ปรับช้าเร็วตามไกเราเลย อ่าแล้วก็เลื่อน นะครับตัว ขนาดแบต low มากแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสว่าน สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ตัวค่อนข้างเล็ก compact ควบคุมง่ายนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีโหมด Impact หรือโหมดกระแทกด้วยนะครับ ขันไข Percussion ได้ เจาะธรรมดาได้ เจาะพร้อมกระแทกได้นะครับ จับดอกเล็กสุด หนึ่งจุดห้า ใหญ่สุด สิบ มิลนะครับ แล้วก็เป็น DCD เจ็ดศูนย์หก Hammer Drill Driver เจาะกระแทกรองรับ สิบจุดแปด หรือว่า สิบสอง โวลต์ Max ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น สิบ มิลจับดอกนะครับ รอบอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่ร้อยนะครับ ยี่สิบห้า ที่เกียร์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ถึงหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ที่เกียร์สอง ส่วนอัตรากระแทกสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีนะ บี พี เอ็ม นี้น่าจะเป็น beat per minute ไหมนะครับ การตีเนี่ยส่วนไฟส่องสว่างก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองดับไฟให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้เวลาทำงานมันก็จะส่องเฉียงขึ้นแบบนี้ก็ใช้เจาะอะไรในพื้นที่ที่อับแสงนะอย่างเช่นในซอกตู้ในอะไรเงี้ยหรือว่าพื้นที่ที่มืดได้นะครับ หน้าก็ไม่ยาวมากนะครับ ตัวที่ไม่มีกระแทกราคาจะถูกกว่านี้อีกนะครับ อยู่ที่ตัวเปล่าประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ คือ DCD เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวกระแทกตัวนี้ ตัวเปล่าประมาณ สองพันหกร้อย ได้มั้งนะครับ DCD เจ็ดศูนย์หก นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์เก้า เป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็จะเป็น แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้จะไม่มีกระแทกใหญ่ ใหญ่กลางนะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปอีกจะเป็น แปดศูนย์ห้า กับ แปดศูนย์หก ซึ่งมีกระแทก แล้วก็ใหญ่ไปอีกก็จะเป็นซีรีส์เก้า อะไรแบบนี้ละนะครับ แปดเก้า อะไรพวกนี้ใหญ่ไปเลย นี่คือสว่าน สิบสอง โวลต์นะครับ มีระบบกระแทก มี percussion แล้วก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์คล่องตัวเล็กเหมาะกับงานเฟอร์นิเจอร์และงาน ดี ไอ วาย นะครับ อนาคตถ้ามี เจ็ดศูนย์หนึ่ง มา เจ็ดศูนย์เก้า หรืออื่นๆ เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ นี่คือสภาพยังไม่ใช้งานใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเก่าแล้วหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ลืมชั่งให้ดูนะครับ เกือบจบคลิปแล้ว ผมจะชั่งให้ดูเฉพาะตัว สว่านเลยนะครับ ไม่มีชักที่มีติดตั้งดอกอะไรมาแล้ว แล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่นะ ตัวเปล่านะครับ หนักน้ำหนักเท่าไหร่ลองดู เก้าร้อย เดี๋ยวนะ มันวางมันไม่ค่อยอยู่ เก้าร้อยห้าสิบแปด กรัมนะไม่ถึงกิโล แต่ถ้าใส่แบตไปก็โลกว่านะครับ เล็กคล่องตัว น่าใช้ มีโหมดกระแทกด้วย แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.